ล่าสุดวันนี้อย่างหนองจานคุณผู้ชมฮะคงเห็นแล้วแหละคือที่มันเกิดการเคลื่อนไหวของมวลชนคนไทยเพราะส่วนหนึ่งเขาก็รู้สึกว่าเขมรเนี่ยหนองจานเนี่ยคือกองทัพภาคที่ 1นะถูกไหมส่วนไอ้มือถือที่ไปเจอเนี่ยมันจะขึ้นกับกองทัพภาคที่2แต่มันเป็นแนวที่ติดอยู่กับเขมร
ค่ะ อืม ค่ะใช่ค่ะ
เอาเจ๊เอ๋หน่อยไหม คือวันนี้เจ๊เอ๋ก็มา
ค่ะ
คือ เจ๊เอ๋เองเนี่ยคุณผู้ชมฮะวันนี้เดินทางมาถึงเนี่ยนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้เจ๊เอ๋เคยมาร่วมกับกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วแล้ววันนี้เจ๊เอ๋มา อีกครั้งหนึ่งเห็นบอกว่าเจ๊เอ๋มาจากสระบุรีเลยเมื่อตอน
อืม
4:30 น.เจ๊เอ๋เองเนี่ย หรือณัฐฐารินเกษมสารพิพัฒน์เนี่ยนะครับ ร่วมแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ไล่เขมรโดยเดินทางมาตั้งแต่วันแรกแล้วก็เดินทางกลับวันนี้เห็นบอกว่าคนเยอะตัวเองก็เลยมาจากสระบุรีอย่างน้อยก็ได้มีการพูดคุยสื่อสารกับ FC คนที่รักเจ๊เอ๋ให้เข้าใจและได้ฟังว่าขอบเขตเนี่ยเรามาจริงนะแต่อย่าทำให้ทหารเขาลำบากใจทุกคนต้องชุมนุมอย่างสันติคือมันจะมีคนที่อยากไปดึงเขาลวดหนามใช่ไหม
อืม
อันนี้แหละมันก็เลยทำให้พี่น้องทหารเราเนี่ยลำบากใจคือเขาก็เข้าใจนะเขาก็ดีใจท่านมาแต่บางทีท่านไปลื้อขยักเขตอย่างเงี้ยก็เข้าใจว่าท่านอยากได้ที่คืนแต่ประเด็นคือถ้ามันปะทะเนี่ยเมย์ต้องเล่าไอ้นี่หน่อยดิเมย์ชอบกระซิบผมแต่เมย์ไม่ยอมเล่า
ค่ะ
<laughs> ออกอากาศแล้วผมว่ามันเป็นประโยชน์เมย์กระซิบพี่เมื่อวานเนี่ยที่บอกว่าไอ้ตรงสระแก้วเนี่ยที่เขากังวลเรื่องการปะทะ
ค่ะ อ่า
เพราะอะไรเมย์ต้องเล่าชาวบ้านอยากจะได้เข้าใจชาวบ้านไม่รู้บอกลบมันเลยลบมันเลย
อืม
สระแก้วชัยภูมิไม่เหมือนอีสานนะฮะ
ใช่
ไม่เหมือนภาคสองเมย์เล่าเลย
คือมีโอกาสได้พูดคุยกับนักวิชาการหรือว่าเสทหารที่ผ่านมาเยอะท่านก็บอกว่าจริงๆเนี่ยทางด้านของบ้านหนองจานสระแก้วเนี่ยชัยภูมิมันแตกต่างจากทางอีสานใต้อีสานใต้เราจะมีป่าเยอะมีสันปันน้ำมีสันเขาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาปะทะเนี่ยชาวบ้านเนี่ยอยู่เขาก็ไกลเข้าไป 20-30 กิโลเมตรนะพื้นที่ชาวบ้านเวลากัมพูชายิงปืนใหญ่มาแต่ที่สระแก้วไม่เหมือนกันมันเป็นพื้นที่ราบเราจะเห็นได้ว่าเวลาเดินเขาเดินข้ามกันไปมาได้เป็นพื้นที่ราบ
เนี่ยมันมีภาพที่อะไรนะเสเบิร์ดไปอ่ะทีมงานลองเปิดมาก่อนที่มวลชนเราอ่ะภาพเสเบิร์ดที่เห็นบ้านคุณป้าเมื่อกี้เนี่ยที่มองไปปุ๊บเห็นตึกเขมรแล้วบ้านเราก็ต้องปักแล้วก็ล่องน้ำเนี่ยคือเหมือนกับล่องน้ำที่ถ้าพูดจริงเนี่ยก็เหมือนกับล่องน้ำแบบพวกตัวเงินตัวทองวิ่งได้อ่ะ
อ่า ค่ะ อืม คือใช่
แล้วพวกเขมรมันก็ชอบวิ่งแบบเนี้ยเนี่ยนะฮะ
ใช่
แต่ไม่ได้ว่าคนเขมรนะคือเปรียบเทียบว่าคือล่องพวกนี้ชาวบ้านบอกเป็นตัวเงินตัวทองมันก็มีแต่ส่วนใหญ่ดึกๆมันก็จะมีเขมรเนี่ยนะฮะที่มันคิดไม่ดีมันก็จะวิ่งเข้ามา
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาบอกว่าถ้าลบจะเกิดอะไรเมตรงนี้
คือก็จะเห็นว่าเนี่ยเห็นไหมคะพอแค่ข้ามคลองหรือว่าแค่เดินข้ามรั้วลวดหนามที่กั้นเล็กๆไปเนี่ยก็คือหมู่บ้านชาวบ้านแล้วตรงนั้นหมู่บ้านชาวบ้านชุมชนเยอะมากเพราะฉะนั้นทัวร์ที่ไปลงแม่ทัพภาคที่1บอกว่าเนี่ยตอนเคารพกันภาค2เนี่ยเขามีการรบเอาคืนพื้นที่เรามาหมดเนี่ยทำไมภาค1ไม่เอาหนองจานคืนมาคือมันทำไม่ได้ง่ายกันแบบนั้นเพราะว่าชุมชนชาวบ้านเนี่ยไม่เหมือนกันอยู่กันเป็นร้อยครัวเรือนอะ
อ๋อ เว้ย ก็จริงนะ
อยู่เป็นร้อยครัวเรือน
คือบางทีไอ้หลังเราเนี่ยเราก็คิดว่ายิงมันเลยถูกไหมฮะกวาดให้หมด
อืม
แต่อย่าลืมว่าติดกันอยู่อย่างนี้เลยติดกันแค่คลองขั้น
ใช่ติดเลยใช่ใช่
มันไม่เหมือนกับภูมะเขืออันนั้นห่างกันเป็นโยชน์ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ขนาดห่างเป็นโยชน์ลูกระเบิดมันยังตกไปไกลตั้ง 30 โลอะเม
ใช่ ใช่ค่ะ
และลองคิดว่าถ้ากองทัพเขาอยากจะรบจริงๆเนี่ยเรารบชนะแต่พวกท่านต่างหากที่อยู่สระแก้วจะเละ
อืม อืม
นึกออกใช่ไหมฮะเนี่ยบางทีอยากให้นึกถึงหัวอกแม่ทัพภาคหนึ่งด้วย
อืม
กับทหารด้วยว่าจริงถ้าไม่ได้ฟังที่เมย์พูดเมื่อวานเมย์เขากระซิบแล้วเขาก็ไม่ชอบเล่าด้วยนะฮะเขาชอบกระซิบข้างหูเนี่ยผมว่าไม่ได้มันต้องเล่ามันต้องพูด
ค่ะ ค่ะ
ไม่อย่างนั้นคนก็ไม่เข้าใจทำไมภาคหนึ่งไม่รบกับมันสักทีวะ ก็จริงนะเมย์
ค่ะ
ถ้าเขายิงตูมปุ๊บคือเข้าบ้านคนแล้วนะตอนนี้เห็นไหมฮะเนี่ยแค่นี้เลยแล้ววันนี้เจ๊เอ๋เลยบอกว่าอย่าสร้างความหนักใจคือเราไปได้แต่ไม่ใช่ทำให้ทหารที่ภาคหนึ่งเขาหนักใจเนี่ยนะฮะภาพรวมเราก็จะออกมาดีด้วยเขมรมันก็จะได้ด่าเราไม่ได้ด้วยอ้าวฟังเจ๊เอ๋บ้างฮะ
ใช่ อืม
มาเมื่อวานพี่มาคนแรกแล้ววันที่สองพี่ก็เห็นว่าเริ่มเยอะเริ่มเยอะอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ ไปดีกว่าไปดูอีกหน่อยอย่างน้อยถ้าพี่มาอยู่จุดเนี้ยพี่พูดอะไรไป FC หรือคนที่รักเราก็ยังมีเขาก็จะฟังอย่างเช่นวันนี้เราบอกถอยทุกคนก็ถอยเห็นไหม คือทุกคนน่ารักเขาจะมาชุมนุมอย่างสันติเราจะไม่ได้เข้าไปถ้าเข้าไปอ่ะเจ้าหน้าที่เขาดูแลเราไม่ได้ แล้วฝั่งนู้นเขามีอาวุธเราต้องเสียหายเราต้องเจ็บแน่นอนเราก็แค่มายืนในจุดของเราเท่านั้นเองค่ะพรุ่งนี้พี่จะขึ้นสุรินทร์
จะเดินทางไปที่สุรินทร์
พี่อยู่ที่สุรินทร์ทุกเสาร์อาทิตย์ส่งอาหารเรียบร้อยเรียบร้อยสันติน่ารักเห็นไหมก็มีมึงด่าเราเราก็ด่ามึงก็แค่นั้นเองมันก็เป็นเรื่องปกติแถมเต้นให้ดูอีกด้วย <laughs> ก็อยากจะฝากถึงประชาชนกัมพูชาเนาะเลิกโง่ได้แล้วสิ่งที่ฮุนเซนป้อนให้ใส่สมองคุณน่ะมันเป็นเรื่องโง่มันเรื่องผิดมันเป็นเรื่องไม่จริงคุณต้องเปิดใจเปิดโลกแล้วมองหลักความเป็นจริงเน็ตก็มีก็ซื้อแล้วก็เติมดูทุกประเทศดิว่าเขาไปเป็นยังไงแผ่นดินนี้คือแผ่นดินไทยคุณหลบตายหนีตายเข้ามาในแผ่นดินไทยพอมาวันนี้คุณจะมาบอกเป็นของคุณมันไม่ถูกต้อง
นี่
อืม
แล้วคุณผู้ชมฮะเห็นบอกเมื่อตอน
ค่ะ
4:30 มวลชนได้ทยอยเดินทางกลับนะฮะโดยเจ๊เอ๋เนี่ยประกาศผ่านรถขยายเสียงขอให้พี่น้องทุกคนเนี่ยเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพภาพนี้อันนี้นะฮะถ้ามีเสียงเปิดคอขึ้นมาสักนิดนึงนี่แล้วเดี๋ยวบอกเจ๊เอ๋จะกลับเป็นชุดสุดท้ายอ๋อพรุ่งนี้แกจะไปสุรินทร์
ใช่ค่ะไปทำอาหารเลี้ยงทหารค่ะ
เป็นชุดสุดท้ายเราอยากจะให้พี่น้องออกไปอย่างปลอดภัยจากนี้เจ้าหน้าที่เขาจะได้ดูแลตรงนี้เคลียร์พื้นที่เราตกลงกันแล้วและส่งสัญญาณว่าเรากลับ
นี่ขณะที่วันนี้แต่ละคนนี่โหไปกันเยอะนะอย่างทางด้านเอาจิตอาสาดีกว่าที่มาช่วยคุณเสกสรรแก้วมรกตคุณเสกสรรเนี่ยแกเอารถแห่มา5คันนะฮะและถามบอกโหพี่ค่าใช้จ่ายเนี่ยเห็นบอกเป็นหมื่นนะฮะโดยลำโพงรถแห่เนี่ยเอาเข้ามาเสริมสลับเพื่อจะเปิดเพลงเป็นการปลุกใจโดยรถแต่งเนี่ยจะมีลำโพงทั้งหมด12คันและลำโพงดัมซึ่งเป็นตัวโชว์เครื่องเสียงเรียกว่าเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เปิดเพลงให้กระหึ่มให้ไปถึงเขมรอ๋อเพราะเขมรมันเอาลำโพงมาไงใช่ไหม
ค่ะ
ของเราต้องเจอรถแบบนี้คุณเสกสรรยังบอกด้วยนะครับบอกว่า คือฝั่งกัมพูชาจะได้รู้ว่าเรามีเครื่องเสียงแบบไหนถามว่าเอาจริงเนี่ยรู้สึกอย่างไรกับที่หนองจานแล้วเกิดเรื่องแบบนี้คุณเสกสรรแกก็ยุบอกยึดคืนมาเลยเนี่ยนะฮะ นี่แล้วจัดระเบียบไม่ต้องให้เขาเข้ามายุ่งกับเราอีกไหนฟังคุณเสกสรรหน่อยฮะ
นั้นผมมาคันหนึ่งผมเอาคันนี้มา ไปเปิดอยู่ตรงข้างหน้า คือก่อนหน้านั้นผมมาคันหนึ่งผมเอาคันนี้มา ไปเปิดอยู่ตรงข้างหน้าตรงนู้นนะครับแล้วทีนี้ เรากลับไปเราก็คิดว่ามันดูแล้วมันน่าจะไม่จบมันก็ยังฝั่งเขาก็ยังผมเห็นข่าวฝั่งเขาก็ยังเอารถแบบรถเหมือนเครื่องเสียงมาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยลองโพสต์ดูว่าจะมีคนมาร่วมไหมแต่พวกพี่เขาก็มาช่วยกันนะ วันนี้มาตอนเนี้ยที่อยู่ตอนเนี้ย1 2 3 4ตอนนี้ประมาณ10กว่าคันได้ครับประมาณ10กว่าคันตอนนี้ครับ ใช่ครับใช่ครับว่าต้องการฝั่งนู้นให้ได้ยินว่าของเราก็มี ของเราก็มีของเราก็ดังของเราไม่ใช่ดังเละเทะของเราดังดีด้วยดังเพราะด้วยครับอย่างมากคือมันคุยกันได้อะมันต้องมีจิตสำนึกก่อนมันไม่มีจิตสำนึกไงพี่เพราะไม่มีจิตสำนึกแล้วมัน อะไรก็ไม่รับรู้ อะไรก็ไม่ได้ไม่นี่ไปหมดก็คือไม่รับรู้
คุณผู้ชมฮะขอดูรถแห่ดิผมเพิ่งเคยเห็นเมื่อกี้ผมนึกว่ารถทัวร์นั่นน่ะเป็นรถกระบะเหรอไม่ใช่โครงเมื่อกี้เนี่ยไม่ใช่โครงรถเมื่อกี้โครงรถขอโครงรถกันจ้ะนี่เมย์นึกว่ารถทัวร์ เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ผมไม่ได้ว่านะรู้ว่าพี่รักชาติ ผิดป่ะเนี่ย
ต่อเติมอย่างเงี้ยเหรอ
เมื่อกี้ไอตอนตีโค้งอะทีมงานไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์เขาเมื่อกี้เนี่ยไอภาพที่อินเสิร์ตตอนซ้อมไว้อะ
เนี่ยจะเห็นรถกระบะอยู่ข้างในฮะ
เนี่ย
แล้วก็เป็นหลังคา
เนี่ย ผมนึกว่ารถทัวร์ตอนแรกเพิ่งมาเห็นมองเพ่งๆไปเฮ้ยมันไม่ใช่รถทัวร์นี่หว่า เนี่ย วิ่งบนถนนได้เหรอ นี่ฮะแล้วคราวนี้กลับไปที่ดูลำโพงคือล่าสุดวันนี้ต้องยอมรับแต่อย่างน้อยๆเขาก็มาด้วยใจอะถูกไหมนี่ เขมรสู้ไม่ได้เลยนี่ถ้าชวนเด็กแว้นมาด้วยนะในกรุงเทพนะระดมกระบะกันไปเนี่ยนะ นี่ ไม่ต้องไปยืมรถรบกวนสัญญาณเลยเอาน้องๆเด็กแว้นขึ้นไปสร้างประโยชน์เนี่ยนะฮะ นี่ ล่าสุดเมเสโหน่งว่ายังไงบ้างวิเคราะห์ปรากฏการณ์ที่คนไทยแหกโอ้โหนี่ อเม
ก็ทางด้านของเซโนเอาเรื่องประเด็นชายแดนใช่ไหมคะบอกว่ากัมพูชาเนี่ยมีพฤติกรรมไม่หยุดพยายามยั่วยุฝั่งไทยเพื่อให้เกิดปัญหาให้ดูว่าฝั่งไทยเป็นการเริ่มเป็นคนเริ่มแต่ด้วยทหารไทยเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่ายับยั้งชั่งใจอดกลั้นแล้วก็ควบคุมสถานการณ์ได้ดีค่ะเราก็ทำได้แค่ฟังและแสดงความรักชาติแสดงจุดยืนไม่ควรไปปะทะหรือลงเหลี่ยมเพราะยอมรับ
เสโหน่ง เอาไม่เหมือนกันนะ
เขาต้องมีเหลี่ยมเยอะใช่ไม่เหมือนกับอาจารย์ศิโรตม์
ไม่เหมือนกันเลยอ่ะเมื่อกี้ทหารเก่าๆอย่างอะไรนะพลโทกนกป่ะ
ค่ะ ใช่
พลเอกรังสีอันนั้นบอกซัดเลยแต่เสโหน่งท่านบอกไม่ให้ยังไม่ต้องเหรอ
ใช่ ใช่คือท่านบอกแบบนี้ค่ะคือวันนี้เนี่ยถ้าเสนงบอกว่าวิธีการกดดันกัมพูชา คือเหมือนกับว่าต้องมีการกดดันด้วยการแจ้งไปทางเวทีระหว่างประเทศตอนนี้เนี่ยก็ยังถือว่ารัฐมนตรีต่างประเทศเราอยู่ที่เจนีวาที่สวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหมคะเพื่อที่จะร่วมประชุมแล้วก็ประท้วงเรื่องทุ่นระเบิดประเด็นก็คือว่าจริงๆเนี่ยสามารถใช้เวทีอาเซียนก็ได้แล้วก็อาจจะบอกไปถึงสหประชาชาติก็ได้ว่าเราเนี่ยมีแผนสันติภาพนะเช่นแผนสันติภาพ1 2 3 4ควรจะบังคับให้เขมรทำแบบนี้หยุดทำแบบนี้ถอยกำลังออกไปให้เวลาวันวอเวลานอถ้าไม่ทำเราจัดการเลยเพราะถือว่าเราเสนอแผนสันติภาพไปแล้วแล้วถ้าเขาไม่ถอยเขาไม่หยุดเราสามารถใช้กำลังจัดการได้เลยค่ะมีเสียงเสนงค่ะ
รอเวลาที่จะปะทะไงเขาพยายามจะสร้างให้ปะทะใหม่ดังนั้นสิ่งที่เราต้องบอกก็คืออาจจะที่เสนอไปก็คือเสนอแผนสันติภาพเลย บอกไปทางอาเซียนเลยว่าประธานอาเซียนเลยว่าเราจะมีแผนอย่างนี้1 2 3 4 5เอากำลังโยกย้ายไปยังไงสุดท้ายเนี่ยประชาชนจะปลอดภัยยังไงจะมีการเปิดด่านเมื่อไหร่หลังจากที่เราโยกย้ายกำลังออกไปหรือว่าโดรนเดินไม่ต้องใช้แรงต่าง ถ้าเกิดเขาไม่เชื่อฟังหรือว่าเขาละเมิดเนี่ยเราก็จะต้องบอกเขาว่าเราต่อไปเราจะใช้กำลังนะ ใช่ไหมพอเราบอกว่าจะใช้กำลังเราทุกคนรับทราบแล้วแล้วก็เราอาจจะมีการที่จะสำเนาไปให้ทางสหประชาชาติทราบเนี่ยว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดยังละเมิดอยู่เราจะใช้กำลังเนี่ยทุกคนก็รับทราบแล้วถ้าเกิดมีการละเมิดจริงเราก็ใช้กำลังได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายระหว่างประเทศมันเป็นการลุกลานเขา
อ่ะ มันคือการลุกลาม
มันเป็นการ ละเมิดสิทธิมนุษยชนอยู่แล้วทำไม่ได้อยู่แล้วไม่ควรทำแต่แสดงออกก็แสดงไปเถอะแต่ว่าอย่าไปทำทำแล้วจะเสียเปรียบสุดท้ายเราทำข่าวสารไม่ทันเขาอยู่แล้วกัมพูชาเก่งกว่าเราอยู่แล้วเราก็จะเสียเปรียบในเวทีระหว่างประเทศครับ
มองยังไงคะที่ตอนนี้ เรียกว่าอินฟลูยูทูบเบอร์คนดังของประเทศไทยก็เริ่มจะนำคนเข้าไปในสถานการณ์นี้แล้วก็เริ่มมีการยั่วยุ
ทหารไม่ยอม ทหารไม่ทำ ทหารห้ามแน่นอนเพราะทหารปล่อยก็แสดงว่าทหารเนี่ยไม่มีวินัยแล้วก็ทำให้ประเทศชาติเนี่ยเสียหาย
ยืนยันทำได้ในการที่จะโต้
แสดงตัวได้แสดงสัญลักษณ์ได้นะครับ
แต่ห้ามเอา
ห้ามไปปะทะ
ถ้าสมมุติมันเกิดมีการใครสักคนหนึ่งเหมือน มือที่สามมือที่สี่แบบทำร้ายแรงจากฝั่งไทยไป
ทหารก็จับเลยแล้วก็แบบเดียวกรณีที่ตามมณฑลที่ไปต่อยเขาก็ดำเนินคดีเลย
แต่มันก็น่าคิดนะเพราะคือถ้าลุกล้ำเข้ามาเนี่ยตอนนี้ท่านแม่ทัพไฟเขียวเลยให้ยิงแต่ประเด็นก็คือว่าเอาแต่ก่อนหน้านี้
อืม ค่ะ ใช่
เฉลยทำไมเราจับ
อืม ก็ <laughs>
คือมุมหนึ่งคุณผู้ชมอย่าลืมนะวันนี้มันจะมีหลากหลายอย่างท่านเสโนเมื่อกี้ที่เมย์เขามักจะได้คุยบ่อยๆเนี่ยคือท่านยังไม่คิดว่าถึงเวลาที่จะยิงเขาถูกป่ะแต่วันนี้น่าสนใจเมย์เห็นบอกว่าเมย์บอกพี่มีคนหนึ่งเสนอว่าสิ่งที่กันเนี่ยกำลังไปเอารถดูดซ่วมมาอันเนี้ยเขาไม่เห็นด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะพี่ปุ้มสุรนันท์เวชชาชีวะค่ะซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็อดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะบอกว่าจริงๆเนี่ยเข้าใจนะความรู้สึกของคนไทยทุกคนที่ไปที่หนองจานสระแก้วเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าพอรัฐบาลไม่ทำอะไรพวกเขาก็อยากจะแสดงพลังเพื่อให้เห็นว่าเรารู้สึกอะไรเหมือนกันนะอยากให้เห็นว่าคนไทยก็สามารถที่จะเรียกร้องประท้วงได้เข้าใจความรู้สึกแต่ที่ต้องเตือนก็คือว่า มันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ยั่วยุจนทำให้เกิดการใช้กำลังหรือเปล่าการที่คุณกันจอมพลังบอกว่าเอาขี้ไปปาเขาเนี่ยคือถ้าไทยเกิดไปยั่วยุเขาแบบนั้นแล้วเขายั่วยุกลับมาเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นปัญหาระหว่างสองประเทศไหมต้องบอกว่าจริงๆต้องเคลียร์นะว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของ ทั้งสองประเทศก็คือประชาชนสองประเทศแต่มันเป็นเรื่องการเมืองของสองประเทศจริงๆประชาชนน่ะรักกันนะแล้วไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์บานปลายค่ะเพราะฉะนั้นน่าจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทหารในการที่เขารักษาสถานการณ์เนี่ยมันดีอยู่แล้วก็เลยต้องเตือนประชาชนที่รักชาติต้องพึงระลึกไว้เสมอว่าเราไม่ได้ทะเลาะกับประชาชนเขมรแต่การเมืองของสองประเทศต่างหากที่มีปัญหากันแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคุณพี่ปุ้มสุรนันท์ก็มองว่าจริงๆคลิปการวางทุ่นระเบิดอะไรที่มีการเปิดเผยแพร่มาเราต้องรีบรวบรวมไปฟ้องสังคมโลกด้วยว่าเนี่ยเขาทำแบบนี้แล้วจริงๆเนี่ยเขาเป็นทหารกองโจรมาก่อนเขาย่อมมีสายลับเข้ามาอยู่ถ้าจับได้เราก็ต้องลงโทษให้ถึงที่สุดเหมือนกันเราต้องร้องเรียนต่อโลกค่ะแล้วต้องทำต่อไปเรื่อยๆอย่างสิ่งที่ประชาชนกัมพูชาเข้ามาเยอะยุเราก็ฟ้องได้ด้วยเช่นเดียวกัน
วันนี้เนี่ยต้องบอกว่ารัฐบาลเนี่ยก็ยังอ่อนมาก คือการที่ภาคประชาชนจะเป็นใครก็ตามนะครับคุณกันจอมพลังหรือใคร คนอื่นก็ตามเนี่ย ที่กำลังพยายามดำเนินการหลายๆอย่างเนี่ยเพราะว่าอารมณ์ของประชาชนเนี่ยไปไกลแล้ว ในขณะเดียวกันเนี่ยฝ่ายเขมรก็ยั่วยุเราตลอด อย่างที่หนองจานก็เห็นอยู่แล้วว่าไม่ใช่อาจบางอันอาจจะมีทหารของเขามาผสมด้วยซ้ำไม่ใช่ประชาชนทั้งหมดเพราะฉะนั้นการที่ประชาชนไทยมีความรู้สึกรักชาติและมีความรู้สึกอยากทำอะไรเนี่ยเพราะว่ารัฐบาลดูเหมือนไม่ทำอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้รัฐบาลมีหน้าที่สำคัญในการที่จะ รวบรวมพลังของประชาชนและใช้ตรงนี้ในการที่จะ สร้างความชอบธรรม ในการที่เราจะปกป้องดินแดนอธิปไตยของเราและให้เป็นระบบ ไม่ใช่ต่างคนต่างไป สิ่งที่สำคัญและผมก็ ต้องพูดไปถึง หลายๆคนรวมทั้งคุณกันจอมพลังด้วยถึงจะหวังดีอย่างไรก็ตามเนี่ยจะต้องพยายามทำอะไรต่างๆนานาในการเคลื่อนไหวที่ไม่ทำให้คนรู้สึกว่าเป็นการทะเลาะระหว่างประชาชนสองประเทศเพราะจริงๆชาวเขมรกับชาวไทยไม่ได้ทะเลาะกัน มันเป็นเรื่องของฝ่ายการเมืองที่ เกิดความขัดแย้งกันแล้วก็นำไปสู่การสูญเสียเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอย่าให้ประชาชนทะเลาะกันเลยดีกว่าเราต้องทำด้วย อันนี้ต้องทำครับอันนี้ถือเป็นหนึ่งในหลักฐานที่จะต้อง นำไปฟ้องนะครับประท้วงแต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือการที่ประชาชนคนไทยในพื้นที่จะต้องช่วยทหารตำรวจ เจ้าหน้าที่ปกครองในการเป็นหูเป็นตาเพราะว่าอย่าลืมว่ามีสายลับมากมาย แล้วก็มีคนที่เขมรเองก็ไม่ได้ว่า สิ้นไร้ไม้ตอก เขาก็รบแบบกองโจรมาเพราะฉะนั้นการที่จะส่งสายลับเข้ามาการที่จะมาดูพิกัดในจุดยุทธศาสตร์สำคัญของประเทศไทยหรือว่าการที่จะพยายามหาจุดเป้าหมายในการ ทำสงครามถ้าเกิดมันเกิดการปะทะกันอีกเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คนไทยจะต้อง ดูแลตรงนี้ช่วยกันดูแลแล้วถ้าจับได้เนี่ย ก็ต้องลงโทษสูงสุดนะเพราะมันถือว่าเป็นอาชญากรสงคราม
คุณผู้ชมครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เดี๋ยวเราลองดูเนี่ยนะว่าจะยังไงเพราะล่าสุดคุณภูมิธรรมเวชยชัยท่านรองนายกและรัฐมนตรีมหาดไทยพูดถึงเรื่องกรณีอินฟูเอากลับภาพไปที่คุณกันจอมพลังสักนิดหนึ่งอินฟูไปที่หนองจานใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
ปรากฏว่าคุณภูมิธรรมบอกว่าเรื่องนี้ต้องแยกแยะถ้าพูดถึงท่าทีรัฐบาลก็เป็นท่าทีที่เป็นบวกทั้งหมดอยู่แล้ว แต่นี่เป็นความรู้สึกนึกคิดของรายบุคคลดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าในฐานะประชาชนต้องช่วยกันอย่าทำอย่างนั้นเลย
อืม
อันนี้น่าจะตรงกับคุณปุ้มสุรนันท์ถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ
คุณภูมิธรรมบอกว่าผมพูดไปเดี๋ยวทัวร์ก็จะมาลงว่าผมเป็นคนไทยใจเขมรเหมือนน่าจะรู้ว่าไปพูดแบบนี้เดี๋ยวทัวร์กันเขาจะมาลงแต่สิ่งที่เราต้องระมัดระวังคือเพื่อให้นานาชาติเข้าใจเพราะการต่อสู้นี้ถ้าทำไม่ดีจะไปผูกเรื่องดินแดนและอีกหลายอย่างยิ่งลากเราเข้าไปอยู่ในศาลโลกจะยิ่งมีปัญหาเราไม่อยากเข้าคุณภูมิธรรมบอกว่าเท่าที่ผมได้คุยกับกระทรวงกลาโหมไม่ได้มีอะไรน่าหนักใจเป็นเรื่องการพูดคุยทำความเข้าใจขณะโลกมองอยู่และเข้าใจดีว่าไม่ใช่บทบาทความต้องการของรัฐบาลเป็นเรื่องของประชาชนเป็นส่วนหนึ่งในประเทศไทยแสดงว่าประชาชนทำเองเรื่องนี้
ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับภาครัฐลองฟังดูหน่อยฮะ
ก็ต้องมองอย่างแยกแยะนะครับ ถ้าพูดถึงท่าทีรัฐบาลทั้งหมดอ่ะก็เป็นท่าทีที่เป็นบวกทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่านี่มันเป็นสภาพความรู้สึกหรือความคิดเห็นของรายบุคคลนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเราในฐานะประชาชนถ้าช่วยกันก็บอกอย่าไปทำอย่างนั้นเลยนะครับแต่ผมพูดไปเดี๋ยวทัวร์ลงผมอีกนะว่าเป็นคนไทยใจเขมรนะครับ แต่ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เรายิ่งต้องระมัดระวังเพื่อให้นานาชาติเข้าใจเรา เพราะการต่อสู้นี้ถ้าทำไม่ดีมันไปผูกพันกับเรื่องของดินแดนเรื่องอะไรหลายอย่าง มันก็จะ ยิ่งลากเราเข้าไปอยู่ในศาลโลกหรืออะไรมันยิ่งเป็นปัญหา เราไม่อยากเข้านะเพราะเราไม่ได้รับรองนั้นอยู่แล้ว ผมคิดว่า เท่าที่คุยกับทางกระทรวงกลาโหม ก็ไม่ได้มีอะไรน่าหนักใจนะครับ ก็เป็นการพูดคุยทำความเข้าใจกัน แล้วก็โลกมองอยู่ขณะนี้ก็เข้าใจดีว่าไม่ใช่เป็นบทบาทหรือความต้องการของรัฐบาล เป็นเรื่องของประชาชนซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่ง ในสังคม
คุณผู้ชมครับอันนี้ก็มองต่างถูกไหมฮะมันก็มองต่างก็มุมของภาครัฐเขาก็บอกอันนี้คือเรื่องทำกันเองไม่เกี่ยวกับรัฐที่กำลังกำกับดูแลอยู่
อืมใช่ค่ะ